รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสุริยา ฤาชากูล ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา โรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยาตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านโต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น มีเขตพื้นที่บริการจำนวน ห้า หมู่บ้านได้แก่ บ้านโต้นหมู่ที่ หนึ่ง สอง แปด เก้า และบ้านหินกองหมู่ที่ หก อัตลักษณ์ของผู้เรียนมีสัมมาคารวะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน แบ่งเป็นผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การจัดการวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการในสถานศึกษา มีความสำคัญโดยการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และปรับปรุงหลักสูตร การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อประกันคุณภาพการศึกษาและพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเหมาะสม ในสถานศึกษาที่ได้รับรางวัล Best Practice ด้านการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทำให้สถานศึกษาเป็นเชิงมุ่งหวังตามกฎหมายและนโยบาย ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และการจัดทำคู่มือการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาด้วยคะแนนระดับ เอ เอ จาก ไอ ที เอ ออนไลน์ จึงเป็นการยืนยันถึงความสำเร็จและมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างก้าวหน้า และมีความเป็นเลิศในการดำเนินงานการศึกษา และการดูแลนักเรียนอย่างเหมาะสม สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ช่วยสนับสนุนและปรับปรุงคุณภาพการศึกษา และสมรรถนะของครู ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก เมื่อโรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา มีการบริหารจัดการงานอย่างมีประสิทธิภาพ และนวัตกรรมในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ซึ่งได้รับรางวัลและการยอมรับตามมาตรฐานโรงเรียนคุณภาพ ห้า ดาว ได้รับรางวัล Coding Achievement Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ทำให้โรงเรียนนี้เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาท้องถิ่น โดยเฉพาะในการสร้างสรรค์และการนำเสนอนวัตกรรมให้แก่สถานศึกษาอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเห็นผลได้ชัดเจนและครอบคลุม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ระหว่างข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยนายเกรียงศักดิ์ศรีบูจันดี รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านโต้น เป็นผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์และการทอเสื่อของหมู่บ้าน และนักเรียนในชุมชน ได้รับรางวัลคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งและร่วมกับเครือข่ายจากสถานีตำรวจพระยืน ในการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาได้อย่างครบวงจร และเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับจากชุมชนในการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพสูง ห้า ด้านการพัฒนาตนและวิชาชีพ ได้มีการเน้นทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการอบรมเพื่อปรับปรุงความรู้ความสามารถ และคุณภาพการบริหารงานให้เป็นที่ประจักษ์และมีผลงานที่ได้รับการยอมรับจากชุมชนการศึกษา และครุสภาจังหวัดขอนแก่น ในการครองตน ครองคน และครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนด้านการบริหารงานศึกษาและวิชาชีพ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ด้านผู้เรียนเด็กหญิงฉันทพิชยาป้านภูมิ ได้ร่วมส่งผลงานประกวดเรียงความระดับเยาวชน หน่วยงานที่มอบ สภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคม เด็กหญิงกฤตยาปัญญาสิทธิ์ ได้ร่วมประกวดคัดลายมือ โครงการครูไทยรักภาษาไทยครั้งที่ สิบห้า หน่วยงานที่มอบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เด็กหญิงอินทิราศรีจิวังสา เด็กหญิงธนชาช่างปรุง เด็กหญิงศศิยาพรศรีประดู่ เด็กหญิงขวัญข้าวบุญเจียม เด็กหญิงการพิชาแสนศรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากการแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร หน่วยงานที่มอบ สพป.ขอนแก่นเขตหนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาวอลเลย์บอลชาย หน่วยงานที่มอบ สพป.ขอนแก่นเขตหนึ่ง นักเรียนต่างชาติที่ย้ายมาเรียนสามารถสื่อสารภาษาไทยในชีวิตประจำวันได้ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายฤทธิกุลมูลอมาตย์ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน นายเฉลิมวัฒน์ศรีพา นางสาวอริยารอดบ้านเกาะ และนางสาวสุมาตราเสนา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเด่น โครงการโรงเรียนคุณธรรมสวท.
ด้านตนเอง ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น หน่วยงานที่มอบ คุรุสภาจังหวัด ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน จากศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้รับวุฒิบัตร โครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดี จากศาลปกครองจังหวัดขอนแก่น ได้รับเกียรติบัตร โครงการฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ในการปฏิบัติงานด้านการเงิน บัญชี พัสดุ จากสพปขอนแก่นเขตหนึ่ง ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากสพปขอนแก่นเขตหนึ่ง สถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ตามแนวทางโรงเรียนคุณภาพ ห้า ดาว จากสพปขอนแก่นเขตหนึ่ง สถานศึกษาเข้ารับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ มีผลคะแนนประเมินระดับ เอ เอ จากสพปขอนแก่นเขตหนึ่ง สถานศึกษารางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมืออย่างเต็มที่จากทุกภาคส่วนในการบริหารงาน ทำให้การบริหารงานประสบความสำเร็จเป็นที่น่าประทับใจในทุกด้าน และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งในระดับกลุ่มสถานศึกษาและระดับเขตพื้นที่การศึกษาแห่งนี้ การมุ่งมั่นและความร่วมมือนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อความสำเร็จของเรา ในด้านการศึกษาและการบริหารงานที่มีคุณภาพมากขึ้นไปอีกต่อไป